เรื่องความเข้าใจของผู้บริโภคครับและเคล็ดลับที่จะทำให้เรารู้ใจนั้น มาติดตามชมกันต่อนะครับกับอาจารย์การุณครับ
สมาชิกในครอบครัวก็ได้นะครับเพื่อนร่วมงานก็ได้เครือญาติก็ได้ถือเป็นแหล่งข้อมูลบุคคลทั้งสิ้นข้อต่อไปเป็นแหล่งโฆษณาครับแหล่งโฆษณามาจากไหนได้บ้างโอ้โหอันนี้เต็มไปหมดเลยนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นสื่อต่างๆนะครับที่สำคัญแหล่งโฆษณามาจากคนอีกเหมือนกันนะครับบางทีเวลาไปซื้อของนั้นนะครับพนักงานขายเนี่ยถือเป็นแหล่งโฆษณาชั้นเลิศเลยนะครับ บางทีเราจะซื้อของผมเคยเล่าครั้งหนึ่งนะครับถ้าย้อนกลับไปใครจำได้วันนี้คนส่วนใหญ่จะซื้อคนก่อนซื้อของวันนี้ถ้าเรายังขายตัวเองไม่ได้เราไม่สามารถนำเสนอสินค้าได้เลยนะนะครับเหตุผลเพราะว่าเขาไม่วางใจในคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจหรือเจ้าของสินค้านั้นๆเหมือนเราไปซื้อรถหนึ่งคันนะครับเป็นรถยี่ห้อแพงเลยยี่ห้อหรูราคาแพงตังเราก็มีด้วยนะครับแต่ปรากฏพอเราเดินเข้าไปปั๊บพนักงานขายเดินมาเนี่ยนะครับแต่งตัวดีเหมือนกันแต่พูดจาไม่เข้าหูเรารู้สึกทันทีว่าไม่เอาดีกว่ายี่ห้อนี้ ถูกไหมครับนะครับเราก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันเช่นเดียวกันครับฉันใดก็ฉันนั้นนะครับคราวนี้ลองไปดูต่อครับข้อต่อไปเนี่ยนะครับการประเมินทางเลือกวิธีการที่เราจะประเมินทางเลือกเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผู้บริโภคเนี่ยจะประเมินทางเลือกหรือประเมินในการที่จะเลือกใช้สินค้าหนึ่งตัวเนี่ยจากจุดเด่นของสินค้านั้นๆเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้ารู้จักสินค้าแล้วท่านต้องรู้ด้วยว่าสินค้านั้นมีจุดเด่นหรือเปล่า นะครับยกตัวอย่างง่ายๆวันนี้เรามีสินค้าที่เป็น innovation หรือเป็นนวัตกรรมนะนวัตกรรมนะครับคือสิ่งที่เรามีแต่ชาวบ้านยังไม่มีมีตัวไหนบ้างฮะ อะบาโลน แอล ซี วิท plus A ถูกไหมครับมีตัวไหนอีกฮะ ฮะ มีอีกไหมฮะ น้ำทับทิมเหรอ น้ำทับทิมคนอื่นมีไหมฮะ มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรคือจุดเด่นของเขาล่ะถ้าสมมติว่าคนอื่นเขาก็มีเหมือนเราเขามีน้ำทับทิมเหมือนกันแต่อะไรคือจุดเด่นของน้ำทับทิมของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมครับคือมีความเข้มข้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นน้ำทับทิมถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถเล่าจุดเด่นในเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่เราจะไปนำเสนอเขาได้หรือเปล่านะครับนั่นเป็นสิ่งที่เขาเรียกเป็นจุดเด่นซึ่งจะทำให้เป็นจุดขายและเมื่อมีจุดขายปั๊บนะครับก็เป็นการที่ผู้บริโภคเองจะประเมินทางเลือกว่าอ๋อเรามีจุดเด่นแบบนี้และเป็นจุดเด่นที่แตกต่างและมันเป็นข้อดีเขาจึงตัดสินใจเลือกที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ที่เราเป็นเจ้าของกับอีกอย่างหนึ่งคือการที่จะไปนำเสนอเรื่องของธุรกิจเนี่ยครับเรามีจุดเด่นอะไรในธุรกิจของเราท่านสามารถเล่าได้ใช่ไหมฮะ ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็สามารถเล่าให้กับเขาฟังได้ว่าสิ่งที่เป็นจุดเด่นของเรานั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ License of Network ถูกไหมครับการคุ้มครองลิขสิทธิ์เครือข่ายสมัครครั้งเดียวตลอดชีพถูกไหมหนึ่งร้อยแปดสิบบาทแรกของท่านจะอยู่ไป ชั่วลูกชั่วหลานและยังส่งต่อเป็นมรดกตกทอดได้ต่างหากนะครับนั่นก็เป็นจุดเด่นท่านก็สามารถนำไปเล่าได้เช่นเดียวกันคราวนี้ลองไปดูต่อไปครับวันนี้เนี่ยเวลาที่คนคนหนึ่งเขาจะซื้อสินค้านะครับเขาจะดูจากอะไรบ้างดูสามอย่างง่ายๆนะครับดูสามอย่างง่ายๆอย่างแรกที่เขาจะดูคือหนึ่งสถานที่ที่เขาจะไปเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงแล้วน่าเชื่อถือหรือเปล่าบางครั้งเราจะเชิญผู้บริโภคหรือผู้มุ่งหวังเนี่ยมาที่ศูนย์ธุรกิจนะครับ ก็ต้องดูว่า ศูนย์นั้นเนี่ย เป็นอย่างไรนะครับหน้าตาศูนย์เนี่ยน่าพาเข้าไปไหมนะฮะนะครับแต่ศูนย์ของเราน่าพาเข้าทุกศูนย์นะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสถานที่ผ่านไปแล้วอย่างที่สองคือตัวเราเนี่ยดูแล้วเราเนี่ยบางทีเราเคยเราเคยไม่ไว้ใจตัวเองไหมฮะนะฮะเวลาส่องกระจกนั่นนะครับถ้าเราส่องกระจกแล้วรู้สึกว่าเราไม่ไว้ใจหน้าตาตัวเองเนี่ยเราอาจจะต้องปรับเปลี่ยนในเรื่องของภาพลักษณ์ภายนอกสักเล็กน้อยนะครับเช่นการเลือกสีเสื้อผ้าใส่ก่อนออกจากบ้านนะครับบางครั้งเราส่องกระจกซ้ายเออสวยเว้ยมองขวาเออดีเว้ยนะครับแต่พอมองรวมๆเออไม่ไหวว่ะนะฮะนะครับที่สำคัญนั้นนะครับการที่จะแต่งตัวเนี่ยบางทีบางคนบอกว่าฉันเป็นคนมั่นใจในตัวเองมี self-esteem นะครับคือเป็นคนที่ศรัทธาในตัวเองเนี่ยไม่เคยว่าตัวเองเลยแม้แต่ครั้งเดียวชมตลอดนะฮะชมตลอดแล้วทำตัวคล้ายๆนกหงส์หยกด้วยนะนะฮะผ่านกระจกไม่ได้พอผ่านปั๊บอืมนะฮะบางคนอาจจะเป็นนะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ถ้าตัวเองมั่นใจนะครับสิ่งสำคัญคือแต่งตัวดีเรามั่นใจว่ามันดีแล้วนะฮะออกจากบ้านไปปั๊บอย่าลืมถามเพื่อนแถวบ้านด้วยมันดีจริงไหมนะครับบางทีมั่นใจมากจะถูกจะแพงไม่รู้แต่ปากขอแดงไว้ก่อนไว้เถอะนะฮะ หรือบางคนเวลาปัดแก้มเนี่ยนะครับเขาบอกปัดเลือดฝาดพอเล่นซะเลือดสาดเลยนะ นะนะครับเวลาปัดแก้มนะฮะฝนเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรนะบลัชออนมันจะหมดอายุภายในสามวันเจ็ดวันอะไรแบบนั้นนะฮะรีบใช้ให้หมดนะครับหรือเวลาเขียนคิ้วบางคนบอกว่าเคยเป็นไหมคุณผู้หญิงบางคนเวลาเขียนคิ้วเวลาเขียนออกจากบ้านเนี่ยโอ้โหสวยจังเลยพอออกไปข้างนอกปั๊บเพื่อนสนิทสะกิดเลยนะฮะ แกเขียนคิ้วไม่เท่ากันปะวะเฮ้ยเท่า นะฮะเฮ้ยเท่าเท่าจริงๆนะฮะหรือบางคนบอกว่าโอ้กันพลาดง่ายที่สุดเอาก้นแก้ววางนะฮะแต่คงไม่มีใครทำมั้งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยที่สำคัญบางทีเดินออกจากบ้านเคยเป็นไหมครับบางทีอากาศร้อนๆนะแล้วรองพื้นไม่ค่อยดีนะครับหน้าเป็นคราบเคยสังเกตไหมฮะผู้หญิงบางคนเวลาลงรองพื้นนะนะครับเขามีวิธีการรองคือมันต้องค่อยๆกดลงไปให้มันให้มันแน่นใช่ไหมเลือกสีรองพื้นก็บอกให้ลองที่ไหนฮะ เวลาเลือกสีรองพื้นเนี่ยเขาลองที่ไหนฮะ ฮะ หลังมือเหรอ หลังมือกับหน้าสีเดียวกันไหมฮะ ไม่เหมือนคนละสีให้ลองที่ไหนฮะ ถึงจะถึงจะดีที่สุดฮะ ให้ลองที่ศูนย์สิมันไม่ต้องเสียตังค์ ไปศูนย์ไม่เสียตังค์ไปลองที่ศูนย์นะฮะ แล้วที่ศูนย์ก็มีคนแนะนำอีกต่างหากแต่จริงๆถ้าไม่ได้ไปลองที่ศูนย์ แหมถูกใจนะฮะ บางคนบอกจานเหมือนจานรู้เลยพี่ไม่ได้ลองหรอกพี่ไปแต่งที่นั่นเลยนะ มีหน้าละทำไมตัวอย่างทดลองที่ศูนย์หมดเร็วๆนะ นะฮะเวลาให้ลองลองสีรองพื้นก็บอกให้ลองที่กรอบหน้านี่เลยนะครับกรอบหน้าแล้วเวลาลองรองพื้นก็ให้ลองยังไงครับให้เป็นสีเดียวกับ ฮะ สีเดียวกับหน้าหรือสีเดียวกับคอฮะ หน้ากับคอสีเดียวกันไหมฮะ ฮะ เออเริ่มสับสนแล้วเว้ย ให้เราให้เป็นสีเดียวกับหน้าให้เป็นสีเดียวกับหน้านะครับให้ลองที่กรอบหน้านะครับให้เป็นสีเดียวกับหน้าอย่าให้มันเข้มกว่าหน้าหรืออย่าให้มันอ่อนกว่าหน้าลองสังเกตเพื่อนบางคนนะครับชื่อขาวแต่เจอมันหน้าเขียวตลอดเลยนะฮะเพราะว่ามันคิดตลอดว่ามันเป็นคนตัวขาวนึกออกไหมฮะนะครับก็จะใช้รองพื้นที่ขาวกว่าตัวเองหนึ่งเบอร์เสมอ นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังนะครับการลองรองพื้นก็เหมือนกันนะครับบางคนเวลาลองพื้นปั๊บแล้วเหงื่อออกมากๆเนี่ยเวลาเดินตากแดดมากๆเนี่ยมันละลายนะ นะฮะมันละลายแล้วมันจะเป็นคราบลงมาอย่างนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังในเรื่องของการลงรองพื้นที่เป็นสีเดียวกับเรานะครับจะทำให้เราดูดีนะครับผู้นำเสนอนะครับนอกจากนั้นเนี่ยนอกจากรูปร่างหน้าตาดูดีแล้วนะครับกลิ่นตัวก็ต้องไม่ให้มีด้วยนะวันนี้เนี่ย Giffarine มีผลิตภัณฑ์เรื่องของน้ำหอมเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับนะครับไม่ว่าจะเป็น signature นะคุณผู้ชาย Smartness เนี่ยเขาบอกกลิ่นของน้ำหอม Smartness เนี่ยนะครับคุณผู้ชายใช้เนี่ยจะเป็นสุภาพบุรุษที่ดูมีเสน่ห์มากๆนะ จะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากนะฮะเสน่ห์ลุ่มลึกเลยนะฮะนะฮะลึกมากจริงๆนะฮะ คือใช้แล้วดูดีนะครับคือกลิ่นกลิ่นมันเขาเรียกว่ามันเป็นกลิ่นที่เย้ายวนแต่ไม่ถึงขั้นเป็นฟีโรโมนนะฮะนะครับเป็นกลิ่นที่ทำให้รู้สึกว่าผู้ชายคนนั้นดูดูเป็นคน smart ทีเดียวสำหรับคุณผู้หญิงครับก็จะมีอะไรบ้างครับ Sweet Blossom ถูกไหมครับกับ ฮะ must have must have นะครับสองกลิ่นนี้ต้องบอกว่าเป็นกลิ่นที่จะช่วยทำให้คุณผู้หญิงเนี่ยนะครับวันนี้ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะเป็นสาวมั่นอืมอยากจะเป็นสาวมั่นนะครับเราก็ใช้ must have นะครับหรือถ้าวันนี้เราอยากจะดูเป็นสาวใสๆวัยละอ่อนนะครับไม่เกินยี่สิบห้านะครับเราก็ใช้ Sweet Blossom นะครับก็แล้วแต่วันนี้เราอยากจะเป็นอารมณ์ไหนนะครับก็สามารถเลือกใช้ได้นะครับนอกจากนั้นลองไปดูเงื่อนไขครับเงื่อนไขเวลาคนจะตัดสินใจซื้อสินค้าหรืออยากจะใช้สินค้าเนี่ยมันจะมีในเรื่องของการตัดสินใจในเรื่องของเงื่อนไขเขาตัดสินใจอะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่นตัวเราเองก่อนเวลาซื้อสินค้าวันนี้เรามักจะคิดก่อนว่าซื้อเงินสดหรือซื้อบัตรเครดิตได้ไหมวะใช่ไหมฮะเวลาไปศูนย์วันนี้เนี่ยเขามีโปรโมชั่นใช่ไหม ใช่ไหมมีโปรโมชั่นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพาไปที่ศูนย์เนี่ยนะครับในเรื่องของเงื่อนไขพอคนที่มีตัวเลือกมากขึ้นเขาจะรู้สึกสบายใจในการที่จะควักสตังค์จ่ายมากขึ้นนะครับข้อต่อไปครับข้อที่สามครับความพร้อมในการให้บริการ วันนี้เนี่ยบางท่านเองเนี่ยนะครับพยายามที่จะไปหาผู้มุ่งหวังที่จำนวนมากเหลือเกินนะครับแต่ต้องลองถามตัวเองก่อนว่าวันนี้เนี่ยฉันพร้อมกับการที่ฉันจะดูแลจำนวนคนที่ฉันออกไปหามาหรือเปล่า นะครับบางครั้งเนี่ยเราหาเต็มไปหมดแต่ดูแลไม่หมด ถูกไหมครับแทนที่จะเป็นภาพดีภาพบวก กลายเป็นภาพลบซะอย่างนั้นนะครับกลายเป็นว่าไปครั้งแรกแล้วก็หายไปเลยนะครับไปแล้วก็หายไปเลยนะครับอันนี้ก็ต้องระวังนะว่าเราเนี่ยมีความพร้อมในการบริการเขามากน้อยแค่ไหนนะครับข้อต่อไปครับข้อสุดท้ายข้อที่หก พฤติกรรมหลังการซื้อของผู้บริโภคส่วนใหญ่เขาจะเป็นยังไงนะครับเวลาคนที่ซื้อสินค้านะครับเขาตัดสินใจแล้วว่าเขาอยากจะใช้สินค้าชิ้นนี้แหละนะครับตัดสินใจปั๊บเนี่ยนะครับเขาจะความรู้สึกพอใจเนี่ยกับที่เขาคาดหวังเอาไว้เนี่ยได้รับการตอบสนองหรือเปล่าเช่นคนบางคนบอกว่าฉันเป็นฝ้านะครับแต่สิ่งที่จะตอบสนองความต้องการให้ดีที่สุดคือเขาปรารถนาที่จะให้ฝ้ามันหายถูกไหมเขาปรารถนาให้ฝ้าหายแต่ถามว่าในความเป็นจริงในการใช้ผลิตภัณฑ์เนี่ยนะครับเราจะพูดเรื่องจริงกับเรื่องดีถูกไหมนะครับใช้ครั้งแรกถามว่ามันจะหายเลยไหมครับ ไม่แต่มันจะค่อยๆ จางลงและดีขึ้นถูกไหมนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการที่เราจะเล่าให้เขาฟังเนี่ยบางคนเนี่ยเวลาขายหรือขออภัยเวลาที่ไปนำเสนอนะครับเรานำเสนอแบบ overclaim ใช้เลยพี่ใช้แล้วหายชัวร์ เอาหัวเป็นประกันเนี่ยวันก่อนเนี่ยข้างบ้านเนี่ยนะเขาใช้ก็หายนึกออกไหมครับคือใช้แล้วมันหายไปเลยมันไม่ใช้อีกเลยนะฮะเพราะว่าเราพูดแบบนี้เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการง่ายที่สุดคือเราก็ต้องเล่าให้เขาฟังว่ากระบวนการในงานที่มันหายเนี่ยนะครับมันจะค่อยๆจางลงเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่พี่รักษาพี่ก็ต้องป้องกันด้วยนะไม่ใช่เพราะพี่ทานะครับไม่ว่าจะเป็นตัว spot corrector ก็ดีเนี่ยพี่ก็ต้องมีการทากันแดดเพื่อป้องกันรังสี ยู วี บี กับ ยู วี เอ ใหม่ด้วยนะนะครับไม่ใช่รักษาอย่างเดียวแต่ต้องป้องกันไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาคาดหวังนะครับคือเขาก็อยากจะหายนะครับไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่คราวนี้โดยปกติเนี่ยนะครับผู้บริโภคส่วนใหญ่มักจะมีความกังวลใจนะครับความกังวลใจคืออะไรหลังจากที่ซื้อสินค้าในสินค้าที่มีราคาที่สูงนะครับเขาจะมีความกังวลใจส่วนใหญ่อย่าว่าแต่คนอื่นเลยบางทีเราก็เป็น ยกตัวอย่างเช่นเรามีสตังค์นะครับบางคนบอกว่าพอได้สตังค์มาปั๊บก้อนหนึ่งซื้อมอเตอร์ไซค์ให้ลูกนะซื้อมอเตอร์ไซค์ให้ลูกนะครับปรากฏพอซื้อมอเตอร์ไซค์ให้ลูกปั๊บตอนแรกอยากให้ลูกเนี่ยมันสบายนะครับพอซื้อมอเตอร์ไซค์ให้ลูกเสร็จปั๊บสักพักเริ่มกังวลมันจะขับไปชนใครไหมวะ เอ๊ะมันจะมันจะตั้งใจเรียนไหมเนี่ยนะฮะหรือบางครั้งเวลาที่เราเองเนี่ยนะครับซื้อสินค้าขึ้นมาปั๊บหรือจะซื้อรถยนต์หรือซื้อคอมพิวเตอร์ก็ดีหลังจากที่ตัดสินใจจ่ายสตังค์ซื้อปั๊บเราจะมานั่งเปรียบเทียบกับคนอื่นทันทีนะครับรถชั้นรุ่นนี้เว้ยเฮ้ยสี่สูบนะนะครับใช้น้ำมันดีเซลนะครับเอ๊ะข้างบ้านมันใช้แก๊สโซฮอล์เว้ยเฮ้ยเราแพงกว่าว่ะเอ๊ะตอนซื้อของแถมมันแค่นี้ข้างบ้านมันแถมมากกว่านี้นึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาซื้อสินค้าถ้ามันมีราคาสูงปั๊บจะเกิดความกังวลใจ หากนะครับหากหากเราไม่ได้รับ คำคำชี้แนะหรือชี้นำซึ่งทำให้เรารู้สึกมั่นใจในสิ่งที่เราตัดสินใจลงไปแล้วนะครับหรือคอมพิวเตอร์ก็เหมือนกันบางคนถ้าซื้อคอมพิวเตอร์เนี่ยท่านจะทราบว่าพอซื้อเสร็จปั๊บพอถ้ามีใครบอกโอ๊ยตายแล้ว พี่ซื้อมาไม่ถึงนะเนี่ยพี่ซื้อเท่านี้เองนึกออกไหมครับไอเราก็รู้สึกทันทีเลยใช่ไหมฮะนะครับเพราะฉะนั้นนี่นี่เป็นโดยปกติผู้บริโภคมักจะมีความกังวลใจแต่สิ่งที่จะแก้ไขปัญหานั้นได้ง่ายนิดเดียวครับถ้าเป็นในเรื่องของผลิตภัณฑ์นั้นนะครับเมื่อไหร่ก็ตามถ้าวันนี้เรามีข้อมูลมาก เรามีข้อมูลมากนะครับเราสามารถเล่าข้อมูลให้เขาฟังแต่ย้ำเล่าเฉพาะเรื่องจริงและเรื่องดีให้เขาฟังนะครับเขาจะรู้สึกคลายในเรื่องของความกังวลใจนี่เป็นหลักจิตวิทยาง่ายๆนะครับแล้วก็สามารถใช้ได้ทีเดียวนะครับซึ่งส่วนใหญ่ครับผู้บริโภคที่ตกอยู่ในสภาวะนั้นเนี่ยนะครับก็อย่างที่บอกครับเราอาจจะแนะนำเขาเช่นอย่างนี้ครับวันนี้เรามีสื่อที่ต้องเรียกว่าเป็นสื่อที่ดีทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็น Giffarine Channel นะครับในเรื่องของคนที่บอกว่าเอ๊ะอยากทำธุรกิจนะครับแต่ไม่รู้จะเริ่มต้นทำอย่างไรนะครับก็ลองเปิดแล้วก็ลองดูผังรายการว่าเอ๊ะรายการ ซี อี โอ Talk ที่พูดถึงเรื่องของการทำธุรกิจเนี่ยอยู่ตอนไหนนะครับหรือเอ๊ะอยากจะสำเร็จคนที่เป็นทีมงานของเราเขาอยากจะสำเร็จอยากจะมีรายได้เขาจะต้องทำยังไงก็ลองดูซิว่าเอ๊ะรายการ Give Inspire เนี่ยนะครับสำหรับการสัมภาษณ์คนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาอยู่เวลาไหนและช่วงไหนหรือถ้าบอกว่าเอ๊ะผู้มุ่งหวังใหม่ๆเนี่ยเขาอยากจะรู้เรื่องของผลิตภัณฑ์นะครับเอ๊ะลองดู Give Me Five สินะครับพิธีกรเขาหน้าตาดีนะฮะก็ลอง ก็ลองดูนะฮะพิธีกรผู้หญิงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็ลองดูนะแหมหัวเราะเสียงดังเลยนะฮะนะครับ ก็ลองดูนะครับก็จะได้ความรู้ในเรื่องของผลิตภัณฑ์รวมถึงเรื่องของสุขภาพต่างๆหรือนะครับก็จะมีเรื่องของปุ๋ยก็ดีนะครับแล้วก็เรื่องของอาหารด้วยนะครับก็ผลิตภัณฑ์หลายๆกลุ่มของเรานะครับก็สามารถดูได้นะครับเพื่อทำให้เขาเกิดความมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับคราวนี้ลองไปดูต่อครับว่าวันนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยสรุปสั้นๆง่ายๆแบบนี้ครับเขาบอกวันนี้ถ้าเรามีข้อมูลมากเราจัดการลำดับความรู้ในเรื่องของข้อมูลเป็นอย่างดีเนี่ยนะครับแล้วเราก็ส่งต่อข้อมูลให้กับผู้บริโภคนะครับมันจะเป็นส่วนที่ช่วยเป็นอย่างมากซึ่งทำให้ตัวเขาเองนะครับเกิดความมั่นใจและสนับสนุนความรู้สึกและความต้องการของเขานะให้เขาตัดสินใจในการที่จะเลือกซื้อผลิตภัณฑ์หนึ่งตัวนะครับผลิตภัณฑ์หนึ่งตัวจะเป็นสิ่งที่ช่วยสนับสนุนเขาได้เป็นอย่างดีนะครับคราวนี้สิ่งที่จะฝากไว้ทิ้งท้ายวันนี้ครับนะครับวันนี้เราไปเร็วนะครับเพราะว่าไม่อยากให้ข้อมูลเยอะมากเดี๋ยวท่านจะเครียดนะครับวันนี้เรามาดูเรื่องของการสร้างความสุขในการที่เราจะทำงานสักหน่อยกันละกันฝากเอาไว้นะครับสองแผ่นสุดท้ายนะครับการสร้างความสุขในการทำงานเขาบอกแบบนี้ครับอย่างแรกคือวันนี้เนี่ยเวลาที่เราคุยกับทีมงานของเราเนี่ยเราเคยมีการแบ่งปันความฝันของกันและกันหรือเปล่า นะครับคนบางคนบอกว่าเป้าหมายใหญ่ก็ต้องฝันใหญ่ นะครับแต่วันนี้ก็ต้องลองถามว่าความฝันที่เรามีหรือเป้าหมายที่เรามีเราเคยแบ่งปันกับคนในทีมงานของเราหรือยังนะครับข้อต่อไปครับวันนี้เนี่ยเราหาเวลาให้กันและกันหรือเปล่าหรือวันนี้เนี่ยเรามัวแต่หาเวลาให้กับตัวเองและคนที่จะมาเป็นผู้บริโภคหรือ downline ตัวเองเพียงแต่เท่านั้นนะครับข้อต่อไปครับวันนี้เนี่ยเราอยู่กับปัจจุบันหรือเปล่าบางคนการที่มีความฝันเป็นสิ่งที่ดีนะครับทำให้เราเนี่ยมีความรู้สึกที่มีความสุขและมีเป้าหมายในอนาคตแต่ถามว่าการที่เรามีความฝันเรากำลังทำปัจจุบันให้มันดีขึ้นด้วยไหมนะครับข้อต่อไปครับวันนี้เราหาความสุขที่แท้จริงอยู่หรือเปล่าการตอบโจทย์การตอบสนองความต้องการของตัวเองเนี่ยนะครับนั่นคือการทำตามความฝันเมื่อมีความฝันเราตั้งความฝันให้เป็นเป้าหมายเราเดินหามันถ้าความฝันเราใหญ่นะครับวันนี้ถ้าเรามีอุปสรรคขวางกั้นอยู่ตรงกลางอุปสรรคจะกลายเป็นเรื่องเล็กนิดเดียวเพราะเราจะเห็นเป้าหมายที่มันใหญ่มากแล้วเราก็จะโฟกัสกับเป้าหมายนะครับโดยที่มองข้ามอุปสรรคไปซึ่งจริงๆแล้วอุปสรรคที่เราเจอในวันนี้ทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าใครที่จะบอกว่าทำไมจนแบบนี้ทำไมไม่สวยทำไมผิวคล้ำนั่นนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราสมมุติขึ้นมาทั้งสิ้นนะเป็นสิ่งที่สมมุติขึ้นมาทั้งสิ้นนะครับเรื่องจริงๆแล้วคืออุปสรรคเหล่านั้นเนี่ยมันไม่มีขึ้นจริงเพียงแต่เราคิดไปว่าสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นมันคืออุปสรรค
ความเข้าใจผู้บริโภคครับจะทำให้ท่านนั้นสามารถทำธุรกิจได้ประสบความสำเร็จได้ดียิ่งขึ้นเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามชมกันต่อนะครับ